คุณผู้ชมสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเราถึงต้องใช้งาม1และงาม2ต้นโทรมใบเหลือง พืชไม่กินปุ๋ย
งามจัดให้
ติดดอกยาก ดอกร่วง ไม่มีผล
งามจัดให้
ผลผลิตน้อย ลูกเล็ก ผิวไม่สวย
งามจัดให้
ดินเสีย ดินเน่า ปลูกอะไรก็ไม่โต
งามจัดให้
ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร
งามก็ช่วยแก้ปัญหาพืชได้
เพียงแค่คุณลองใช้
งามหนึ่งและงามสอง
งาม 1และงาม 2งามช่วยปรับโครงสร้างพืชให้แข็งแรงโตเร็วใบเขียวไร้เพลี้ยหนอนแมลงรบกวน งามช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุยรากเดินดีป้องกันเชื้อราและโรคพืช งามช่วยเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารเคมีลดลงได้มากกว่า 50% งามใช้ได้กับพืชทุกชนิด งามผลิตจากธรรมชาติปลอดภัยจากสารเคมีเกษตรอินทรีย์ชัวร์ โปรโมชั่นไม่ลองไม่รู้งาม1คู่งาม2ราคาปกติ 2,400 บาทพิเศษสั่งตอนนี้ลดทันที 50% จ่ายเพียง 1,200 บาท แต่ถ้าคุณสั่งซื้อ 2 ชุดตอนนี้แถมฟรีอีก 1 ชุดทันทีปกติราคา 7,200 บาทจ่ายเพียง 2,400 บาทเท่านั้นเฉพาะ 20 สายแรกเท่านั้นส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศลองเลยงาม1งาม2คู่หูปลูกอะไรก็งามคู่เดียวจบสอบถามโทร 082-442-3626 หรือ LINE @KasetNgam ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้เฉพาะ 20 สายต่อวันเท่านั้น